ในเวทีนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ห้า ผลงานสุดท้ายค่ะ ภาคภูมิใจจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะได้รางวัลไหนก็ตาม และ Gold Award ของ True Innovation Award สองพันสิบเอ็ด ในประเภท Inno ทรี ได้แก่ ขนลุกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอจากโรงพยาบาลปัตตานีค่ะ เครื่องมือยึดจับกระดูกจากภายนอกชนิดยืดหยุ่นค่ะ คุณหมอทำงานและพัฒนาผลงานมามากกว่า สามสิบ ปี พัฒนาเครื่องมือเพื่อให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ลดการผ่าตัดด้วยด้วยนวัตกรรมของคุณหมอค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวยึดของคุณหมอมีหลายสีเลยค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะว่า Silver Award ในปีนี้ก็คือ สี่ ผลงานที่อยู่บนเวทีนี้นะคะ เราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมที่คิดค้นวัสดุฉลาดเพื่อการใช้งานทางการแพทย์ค่ะ เชิญค่ะ ไปข้างหน้าเลยค่ะ ยืนข้างหน้าเลยค่ะ Silver Award นะคะ ได้รับรางวัล ห้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราให้จริงค่ะ ห้าหมื่น ให้จริงค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอุปกรณ์ตรวจจับตำแหน่งนิ่วและควบคุมการยิงคลื่นช็อคเวฟอัตโนมัติสำหรับเครื่องสลายนิ่วค่ะ คู่หูนักประดิษฐ์ค่ะ เป็นตัวอย่างของ ผู้ที่ไม่หยุดคิดจริงๆนะคะ คิดแล้วก็ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ ห้า ขวบ กรรมการถามด้วยนะคะว่าเคยทะเลาะกันไหมนะคะ ทั้งสองท่านบอกว่าก็มีบ้างเวลาที่ถกเถียงกัน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความถนัดกันคนละอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ ถูก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Sax for All ค่ะ Silver Award นะคะ แซกที่ทำจาก โพลีคาร์บอเนตนะคะ คุณภาพเสียงเหมือนกับแซกจากทองเหลือง น้ำหนักเบากว่า ราคาถูกกว่า เด็กๆมีโอกาสเรียนแล้วก็เล่นแซกได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะแล้วเราขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับนิสิตจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ RoboBlox ค่ะระบบเขียนโปรแกรมนะคะช่วยฝึกแนวความคิดเชิงตรรกะให้กับเด็กๆค่ะ ห้าหมื่นบาทค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ เราขอเรียนเชิญคุณหมอจากโรงพยาบาลปัตตานีนะคะเจ้าของสุดยอดนวัตกรรมในค่ำคืนนี้ได้บอกอะไรกับพวกเราค่ะเชิญคุณหมอค่ะ
ก็ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางคณะกรรมการนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณท่านทางผู้สนับสนุนนะครับบริษัท TRUE แล้วก็ ซี เอ็น ซี เอ็น แล้วก็ ทางจุฬาลงกรณ์นะครับ ผลงานเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อ บุคคลทั่วไปหรือไม่นี่ก็ขึ้นอยู่กับหลายส่วน ความดีของผลงานถ้าไม่มีผู้สนับสนุนก็ ก็คงจะไปไม่ได้ ต้องขอบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทได้สนับสนุนและก็ได้ให้โอกาสของผลงานต่างๆที่จะได้มีโอกาสต่อยอด ครับผมเองก็ พูดไม่ค่อยเก่งครับต้องขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณหมออนุชิตจากโรงพยาบาลปัตตานีค่ะเครื่องมือยึดจับกระดูกจากภายนอกชนิดยืดหยุ่นนะคะ สุดยอดนวัตกรรมในค่ำคืนนี้ค่ะในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญดรอาจเตาลานนท์ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
สำหรับ พิธีการในค่ำคืนนี้ก็คงจะมาถึงวาระสุดท้ายนะครับแต่ว่ากับผมก็ ยังไม่หายตื่นเต้นผมนึกว่าผมอาจจะตื่นเต้นมากกว่าผู้ที่ได้รับรางวัลโดยซ้ำไปนะครับจากการที่ได้ เห็นผลงาน นวัตกรรมต่างๆที่เป็นฝีมือของคนไทยครับแล้วก็ผมก็ตระหนักครับว่า นวัตกรเนี่ยไม่ได้เลือกเพศ ไม่ได้เลือกวัย ไม่ได้เลือกพื้นความรู้ใครก็ได้ จะเป็นนวัตกรได้นะครับแล้วก็ผลงานในคืนนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แก่ ทุกคนแล้วนะครับแล้วก็ ผมนึกว่าสิ่งที่ทางบริษัท TRUE แล้วก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทาง ซี เอ็น บี ซี ได้ร่วมกันแล้วก็จาก ความอุตสาหะ ความยากลำบากที่คณะกรรมการร่วมกันตัดสินเนี่ยนะครับก็ จะเป็นประกาย ที่จุดขึ้นในประเทศเรานะครับทำให้ คนผู้คนได้ตระหนักถึงความสำคัญของนวัตกรรม ที่จะมีผลต่อประเทศชาติต่ออนาคตของเรานะครับผมมาจากบริษัทที่ขายหมูขายไก่ครับก็ ผมกลับเรียนว่าการที่ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกไก่เนื้อเป็นระดับสี่ของโลกนะครับทั้งๆที่ไทยมีประชากรเพียงหกสิบกว่าล้านประเทศนิดเดียวแต่เราสามารถที่จะ หารไปยืนคู่กับผู้ส่งออกรายใหญ่ๆก็เพราะว่านวัตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีคือนวัตกรรมการเลี้ยงไก่ครบวงจรครับ หรือว่าเวลานี้ประเทศไทย เป็นผู้ส่งออกกุ้ง ใหญ่ที่สุดในโลกท่านอาจจะไม่ทราบ นะครับก็เกิดขึ้นจากนวัตกรรมของคนไทย ในการเลี้ยงกุ้งในระบบปิดที่ไม่ได้ปล่อยน้ำเสีย ลงไป ทำลายมลภาวะ สิ่งแวดล้อมไม่ได้ไปตัดป่าไม้โกงกางอะไรต่ออะไรแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงกุ้งเป็นคอนโดได้ นะครับเราก็เป็นผู้ ส่งออกลำดับหนึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เราทำในค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะ ส่งผลต่อไปกับเศรษฐกิจต่อความ ผาสุกของประชาชนของเรา ต่อไปเพราะฉะนั้นผมจึงตื่นเต้นครับ แล้วก็ ต้อง เรียนท่านพิธีกรว่าผมตื่นเต้นเป็นพิเศษ ได้มามีโอกาสยืนใกล้ๆท่านผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้ ได้ยืนอยู่กับ Miss Universe สำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ทำให้ ตื่นเต้นเป็นลำดับสองครับแล้วก็ผมจะเก็บความตื่นเต้นเหล่านี้ไปจนถึงปีหน้าครับ ก็ขอให้ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็รักษาความตื่นเต้นพบกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณดรอาจเตาลานนท์ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเราอยากให้ถึงปีหน้าเร็วๆนะคะ เราอยากจะรู้ค่ะว่าจะมีผลงานจำนวนมากขนาดไหนที่ส่งเข้าร่วมการประกวดใน True Innovation Awards นะคะ ผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจ ผลงานที่ตอกย้ำให้พวกเราได้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ว่าคนไทยก็ทำได้ และผลงานที่เป็นแรงบันดาลใจ ผลงานที่ลบคำสบประมาท ลบคำดูถูกที่ว่าคนไทยทำไม่ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ True Innovation Award สองพันสิบเอ็ด ในค่ำคืนของการประกาศรางวัลนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้า มาตื่นเต้นกันต่อกับผลงานที่เกิดจากความคิดของคนไทย ดิฉันอริศรากำธรเจริญหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ